เอาจริงๆนะ ขี้เกียจเหมือนกันครับ แต่ว่าก็ต้องฮึบๆครับ ทุกครั้งที่จะออกกำลังกายขี้เกียจตลอดทุกครั้งที่ออกกำลังกายเหนื่อยฮะ แต่ว่าต้องฮึบๆครับฮึบๆฮึบ ให้ spoil เกมล่าทรชนเหรอครับ ผมได้ดูเขาตัดตัวอย่างมาแล้วแหละ โคตรมันเลย
สาวชื่อดังนะครับที่เธอเนี่ยก็รับบท
<laughs> ตอนนี้พี่แอนนะครับ ทำงานเหมือนไถนาครับผมถ่ายละครที4วันต่ออาทิตย์5วันต่ออาทิตย์นะครับ สู้ๆครับพี่แอนนะ